สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม มาอยู่กับน้องชายคนนี้นะครับผม จี จี ที่ช่อง จี จี Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย หวยฮานอย แยกนอยให้อย่างชัดเจน เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ vip เมื่อวานนี้ครับผม เมื่อวานนี้ก็เกือบไม่เข้านะครับผม เกือบนะ เออดีนะที่ยังเข้าเป็นฮานอยปกตินะ เข้าเป็นตัวเน้นเป็นตัวฟัน สำหรับ vip เด่นเจ็ดนะเด้งบนล่างเลย แต่ว่ามันไม่มีเจ็ด อ่าออกมาเจ็ดสองกับเจ็ดศูนย์เนาะ ไม่มีเลย น่าเสียดายจริงๆแต่ก็ยังฟันถูกนะ อืมฟันเจ็ดนะ แต่ว่าเจาะไม่เข้าเนาะ มาดูงวดนี้มาดูงวดของวันนี้กันต่อนะครับผม ก่อนอื่นนั้นแอดก็ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ที่สำคัญเลยนะครับผมฝากดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะ นะ อขอด้วยนะครับนะฝากดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก็มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยครับผม
ก็จะมาเริ่มจากฮานอยแรกครับผมเป็นฮานอยเฉพาะกิจ หวยฮานอยเฉพาะกิจนะครับผมวันนี้ผมให้เก้ากับเจ็ดนะ เก้ากับเจ็ดนะครับผม จอเก้านะครับผมก็จะมีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก จอเจ็ดนะครับผมเจ็ดสี่ เจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหก ตัวกันนะครับผม เก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์ เก้าสามแล้วก็เจ็ดสาม ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขเก้านะ เป็นเลขเก้านะครับนะ ตัวเน้นก็จะมีเก้าสี่ เก้าห้า เจ็ดสี่ แล้วก็เก้าหก งวดของวันที่ยี่สิบ เดือนสามหกเจ็ด ก็จบลงไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยแรกฮานอยเฉพาะกิจ นอยต่อไปนะครับ เป็นฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษเด่นนะครับผม เด่นวันนี้ผมให้ เจ็ดนะเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดนะครับผมมีเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง อ่ะเจ็ดสอง เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดสาม แปดหนึ่งแล้วก็แปดสอง กันไว้ด้วยนะครับผมเจ็ดห้า แปดห้า เจ็ดสี่ อ่ะแปดสี่ วันอ่าวันที่ยี่สิบ เดือนสามหกเจ็ด อ่ะตัวฟันนะครับผมเป็นเลข อืมเลขอะไรดีเนาะ อะไรดีแปดมา อ่ะฟันแปด ฟันแปดนะครับผมแปดสามแปดหนึ่งแปดสองแล้วก็เจ็ด เจ็ดสอง แปดสามแปดหนึ่งแปดสองเจ็ดสองนะครับผม อ่ะโอเคครับผมฮานอยที่สองฮานอยพิเศษเนาะก็จบลงไปแล้ว นอยต่อไปนะครับผมก็จะเป็นปกติ เด่นนะครับผม เด่นปกตินะเจ็ดนะ เจ็ดกับเก้านะ เจ็ดกับเก้านะครับผม ก็จะมีเจ็ดสี่ เจ็ดห้าครับผม เจ็ดสอง เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสองเก้าสี่ เก้าห้าครับผมเก้าสอง กันไว้ด้วยเนาะ กันไว้ด้วยก็จะเป็นเจ็ดแปด อ่ะเก้าแปด เก้าสาม เก้าหก คงไม่ออกเจ็ดสามตัวเดิมนะ ตัวฟันนะครับผมเก้านะ ฟันเก้านะ เก้านะครับผม มีเก้า เก้า เก้าสี่ เก้าห้านะเก้าสอง แล้วก็เจ็ด ห้าครับผม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าสอง เจ็ดห้านะครับผม ตัวฟันก็เลขเก้าเนาะ ฮานอยที่สามฮานอยปกตินะครับผมก็จบลงไปแล้ว มาดูฮานอยสุดท้ายนะครับผม ก็จะเป็น vip เด่นนะครับผม เด่นวันนี้ผมให้หนึ่งนะหนึ่งกับสอง หนึ่งกับสองนะครับผมมีหนึ่งสาม หนึ่งห้า แล้วก็หนึ่งศูนย์ ส่วนสองนะครับผมสองสาม สองห้าสองศูนย์ กันไว้ด้วยนะครับผม กันไว้ด้วยนะหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้านะสองเก้า หนึ่งแปดแล้วก็สองแปด ตัวฟันนะครับผมเป็นเลขหนึ่ง งวดของวันที่ยี่สิบเดือนสามหกเจ็ด ฟันหนึ่งนะครับผมเน้นก็จะมีหนึ่งสาม หนึ่งห้า สองห้าครับผม หนึ่งสามหนึ่งห้าสองห้านะครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยจบลงไปแล้ว แอดก็ ฝากพี่ๆดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับนะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเป็นคลิปหวยลาวพัฒนาครับผม สวัสดีครับ